สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็นั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในงวดที่แล้ว สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ทำผิดนะฮะสูตรที่ทำผิดนะครับก็มาในสูตรนะครับที่เปลี่ยนแก้ไขใหม่นะครับ มันไปคล้ายๆกันกับในงวดที่ผมทำผิดเหมือนกันนะครับเนาะในงวดก่อนหน้านี้เนี่ยที่ออกเก้าเก้าเนี่ยนั่นแหละงวดนั้นก็ไปออกเก้าเก้านะครับแล้วก็ในงวดล่าสุดนี้ก็ไปออกเก้าเก้าเหมือนกันรู้สึกว่าไปออกในตัวนี้ด้วยเออหรือว่าในงวดไหนที่มันให้มาคล้ายๆกันเนี่ยอันนี้เป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะอันนี้ก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ยเนาะ <laughs> ไปเป็นในงวดที่ทำผิดเนี่ยเหมือนในงวดนี้เลยนะครับปกติแต่ไม่มันไม่น่าจะผิดนะนะครับพูดพูดว่าเก้านะจะบวกกันได้เก้าเขียนสามเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะก็สำหรับใครไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนรอในชุดสรุปแบบนี้เนี่ยแหละนะครับเนาะเสียดายนะครับเสียดายที่ไม่ได้มาในตัวเน้นสี่คู่นะครับศูนย์เก้านี่มันไปออกตรงนี้นะไปเลื่อนไปออกข้างหน้าเนาะเออนะครับจะมาศูนย์เก้าตรงนี้สักหน่อยก็ไม่ได้มาเป็นเก้าเก้าเนาะให้ไปศูนย์เก้ามาเก้าเก้านะครับให้ไปศูนย์สามออกมาศูนย์สองนะยังดีนะครับที่ติดอยู่ในแปดคู่นะครับเนาะอ่ะอยู่ในแปดคู่ตรงๆน่าจะจับกันอยู่หรอกนะสายรูดสายวิ่งวิ่งศูนย์รูดศูนย์ก็มานะครับถ้าไปวิ่งเก้าด้วยก็อาจจะมาอีกนะครับเนาะอ่ะก็ถ้าใครบางท่านนี่นำตัวศูนย์นี่ไปจับทั้งหมดนี้ก็ถูกสามตัวก็มีนะครับเนาะเนี่ยนำรูดตัวรูดเนี่ยไปจับนะครับที่ผมบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะมาเลขพี่เลขน้องเนี่ยก็มาเลขพี่เลขน้องนะครับเก้าศูนย์นี่มาในสามตัวบนอ่ะเดี๋ยวรอดูในงวดนี้นะครับว่าจะมาไหมนะครับในเลขพี่เลขน้องก็ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูในที่ในสูตรนี้แล้วกันนะครับสูตรนี้แล้วก็จะเป็นในสูตรที่ลงควบคู่กันไปนั่นแหละนะครับสูตรนี้นี่อ่าก็มาศูนย์อยู่เนาะนะครับในงวดก่อนมาสามหกนะก็สูตรนี้เข้ามาสองงวดติดก็มาหลุดนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะก็เป็นสูตรต่อเนื่องจากในสูตรนี้แหละตัวเด่นนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับในการไปเลือกซื้อนะครับหวยลาวพัฒนาซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าหรอกครับว่าจะออกตัวไหนนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผิดถูกยังไงนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับบางท่านนี่เนาะบางท่านนี่บอกว่าไม่ถูกนะผมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับซึ่งที่ผมเน้นให้เนี่ยก็จะเป็นในชุดสรุปเนี่ยแบบเนี้ยบางท่านก็บอกว่าหลายสูตรหลายคลิปอะไรอย่างงู้นอย่างนี้พอผมพูดไปในคลิปก็ไม่ฟังนะครับว่าผมมีชุดสรุปก็ไม่ดูในชุดสรุปนะครับบางทีก็ไปซื้อในแค่ในสี่คู่นั่นแหละนะครับเนาะแต่ผมก็ อยากจะให้จับไปในแปดคู่นั่นแหละหรือตัวกันด้วยแหละนะครับเนาะ แต่ที่ที่ผมชอบเนาะมันไม่มานะครับเนาะแต่ถ้ารูดวิ่งไว้ก่อนเนี่ยก็โอเคนะครับเอานะครับบางท่านเข้ามาจะเอาตัวเลขอย่างเดียวเลยไม่ดูที่ไปที่มาไม่ฟังที่ผมพูดนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับเนาะ ก็สำหรับในคลิปนี้สูตรนี้ เรามาดูในสูตรนี้นะครับก็ผลในงวดที่แล้ว นะครับงวดที่แล้วออกศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เอ่อแล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์ สองเนาะ อ่ะนี่แหละเออศูนย์ เจ็ดก็มาเข้าตรงนี้เนาะ อ่ะ นี่แหละนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ก็คือเราจะนำในหลักแสน หลักแสนก็จะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็หลักพันเป็นเก้าหลักร้อยก็จะเป็นเก้า อืมต้องย้อนไปดูนะครับว่างวดเลขมันออกคล้ายๆแบบนี้น่าจะมีอยู่นะครับเลขมันออกคล้ายกันมันน่าจะออกเหมือนกันแหละเหมือนในหวยไทยนั่นแหละนะครับ ศูนย์บวกกับเก้าได้เก้านะครับเก้าบวกกับเก้าเป็นสิบแปด เพิ่มแต้มไปเป็นเก้านะครับลดแต้มมาก็จะเป็นเจ็ด แล้วก็หก ก็จะได้หก เจ็ด แปดนะครับก็คือเราจะจับมาวินกันนะจับมาวินกันจับมาสลับ สลับกันไปนะครับ อืม กำลังดูว่ามันจะ ออกมาเลขเดิมไหม มันจะย้อนออกมาไหมเก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สอง อ่ะแต่ก็ยังมีตัวเด่นอ่ะจับวินในตรงนี้นะครับ ก็จะได้ในชุดนี้ก็จะเป็นในที่ในหก หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า อ่า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้าแล้วก็จะเป็นนะครับในที่ในแปด หก แปด เจ็ด แปด แปดนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในแปด เก้าส่วนในเก้านะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้าไอ้เก้า เก้ามาอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้หวยจะออกตัวเดิมเหรอนะครับหรือว่าในงวดนี้จะมีเก้าเนาะเพราะว่าเก้ามาเยอะในงวดที่แล้วหรือว่าจะไม่มาเลยนะครับนี่แหละก็ลองนำไปจับนะครับ เป็นบนนะครับเนาะบนเออสูตรนี้ก็ยังเข้ามาต่อเนื่องเนาะ เนาะนึกว่าจะหลุดงวดก่อนก็แสดงว่าเข้ามาสองงวดติดแล้วนะ ก็น่าจะเข้ามาอีกนะครับเนาะผมว่า อ่ะมาแล้วนะครับเพื่อนบ้านผม <laughs> โอ้ยต่ำก็ไม่เอาอะไรลองแน่นอน ทำก็ไม่ว่าอะไรหรอก ตำสุขาบไหมผมกับพวกเข้าใจคือกันนะครับนะนะนะครับ ก็นี่แหละในชุดนี้ ส่วนในสูตรต่อเนื่องกันนะครับกับในสูตรนี้ก็คือเราจะนำในเด่นเนี่ยตัวเด่นนี่ก็จะเป็นในที่ในตรงนี้มานะครับ นี่แหละ นี่แหละจะมาเป็นตัวเด่น ก็จะเป็นในที่ในหกแล้วก็เก้านะครับ ก็เอาหกกับเก้านี่แหละมาเป็นตัวเด่น เนาะ โอ้เลขงวดนี้ไม่หกก็เก้าเด้อนี่ผมว่าเนี่ย แล้วก็เอาในงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็จะเป็นในที่ ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอง อ่ะ ตัวที่จะมาจับก็คือเราจะนำในหลักพัน ก็คือเก้า งวดที่แล้วนะครับก็เอาเก้ามาเอองวดที่แล้วก็เป็นเก้าอีกเนาะเก้าจะไหลยาวๆหรือเปล่าเนี่ยในงวดนี้ อ่ะก็เก้านะครับหก เก้า เก้า เก้าลดแต้มมานะครับจากเก้าก็จะเป็นแปด แล้วก็เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ แล้วก็หนึ่ง ก็จะได้นะครับในชุดนี้แหละนะสำหรับในหวยลาวพัฒนาสำหรับในสูตรนี้ ก็งวดที่แล้วหลุดนะครับวันนี้ก็ขอให้กลับเข้ามาแล้วกันนะครับในวันของวันที่ อ่ายี่สิบสี่ ลงมือแล้ววันนี้วันจันทร์ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะ อ่ะนี่แหละนะครับน่าจะถูกวันอ่าใช่ใช่บางทีก็คำนวณไปไปบางทีมันก็เบอร์เบอร์เหมือนกันลงมือลงเว้นนะครับเนาะอ่ะนี่แหละสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ลองนำไปจับแล้วกันงวดที่แล้วหลุดงวดนี้อาจจะเข้าก็ได้นะครับเนาะ ก็ หกเก้ามีอยู่แล้วนะอ่าก็ไม่ต้องจับนะครับ เอ๊ะหรือว่ามันจะเหมือนในงวดนี้เนาะ เนี่ยมาเด่นสามเด่นหก เนี่ยตรงนี้ก็สามหกเหมือนกัน เนี่ยหรือว่าในงวดนี้จะมาในที่ในหกเก้า เนี่ยใครชอบก็นำไปจับแล้วกันนะครับหรือว่าจะเป็นในที่ใน แต่มันก็ออกไปแล้วเนาะในงวดนี้ เนี่ย หกเก้านี่ ออกแล้วก็ออกซ้ำอีกได้นะเนี่ยสามหกหกสามเนี่ยยังออกมาได้เลยนะครับเนาะอ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกทุกท่านไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนคลิปไหนก็รอนะครับในชุดสรุปแบบนี้นี่แหละนะครับเนาะที่ผมนำมาให้ดูก็จะเป็นในแปดคู่เน้นๆนะครับแล้วก็จะมีในที่ในสองตัวกันนะครับแล้วก็ตัวเด่นนะครับตัวเด่นบางงวดก็ได้มาสองตัวนะครับ ในงวดที่แล้วนี่ก็ได้เก้ากับศูนย์เนาะนะครับมันมีสี่เด่นมาสี่มาก็เลยเพิ่มมาสี่นะครับเนาะเออนะครับอ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวรอในชุดสรุปแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็ในคลิปหน้าจะมีสูตรอะไรดีๆเด็ดๆนี่ก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ